สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพูดถึงการดึงดูดเงินให้รวดเร็วขึ้นมันทำได้อย่างไรไปฟังกันครับ ในการที่คุณจะดึงดูดเงินได้อย่างรวดเร็ว คุณจะต้องเปลี่ยนการรับรู้ของคุณอย่างเร็วที่สุดไปยังโฟกัสที่มีพลัง ยิ่งเงินก้อนโตเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องใช้พลังงานสูงมากเท่านั้น ความรู้สึกจะสร้างการรับรู้ขึ้นมา บางคนบอกว่าถ้าฉันจะดึงดูดเงินก้อนใหญ่ มันคือจำนวนที่ใหญ่มากนะ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรารับรู้บางสิ่งว่าใหญ่ แต่มันเนี่ยก็หมายความว่ายากสำหรับเรา และเมื่อมันยากสำหรับคุณ มันก็จะยากสำหรับการดึงดูดเช่นเดียวกัน และอะไรก็ตามที่เรามองว่าเล็ก มันก็จะดึงดูดได้ง่ายเสมอ ดังนั้น หากคุณเนี่ยคิดเกี่ยวกับเงินของคุณ คุณอาจจะมองว่าไม่กี่บาท หรือว่าเป็นจำนวนก้อนหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าการดึงดูดเงินขนาดเล็กเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับคุณ หากคุณเนี่ยต้องการให้คุณเนี่ยพบกับจำนวนเงินเล็กน้อย รับประกันได้เลยว่า วันนี้มันจะง่ายมาก เพราะว่ามันเล็กและผ่านกฎแห่งแรงดึงดูด สิ่งเล็กๆนั้นเนี่ยโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยมันง่ายสำหรับเราที่จะดึงดูดมันบ่อยๆ และในทางกลับกันสิ่งที่เราเนี่ยรับรู้ว่ามันใหญ่ โดยเนื้อแท้แล้วหมายความว่าเราคิดว่ามันเนี่ยยากมากสำหรับเราที่จะดึงดูด ดังนั้นไม่ว่าคุณเนี่ยจะรับรู้ถึงเงินก้อนโตมากแค่ไหนก็ตาม มันอาจจะมีค่าเป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจำนวนเงินที่คุณเนี่ยรับรู้ว่ามันใหญ่ โดยเนื้อแท้ตามความหมายมัน มันหมายความว่าคุณคิดว่ามันยากที่จะดึงดูด และเนื่องจากกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยเป็นเกมแห่งการรับรู้และความรู้สึก ถ้าคุณเนี่ยมองว่าบางสิ่งมันยากที่จะดึงดูด มันก็จะยากสำหรับคุณในโลกความเป็นจริง ดังนั้นวิธีแก้ไขมันง่าย ๆสำหรับสิ่งนี้ก็คือ ให้คุณเนี่ยเปลี่ยนการรับรู้ของคุณว่าเงินก้อนโตคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น สิ่งของหรือว่าสถานที่เที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเนี่ยไม่ได้ที่จะระบุจำนวนเงินว่า 1 ล้านบาท 100,000 บาท แต่เปลี่ยนใหม่เป็นสถานที่เที่ยวที่คุณเนี่ยอยากจะไป สิ่งของที่คุณเนี่ยอยากจะได้ มันจะเริ่มดูเหมือนกับว่าเล็กลงและง่ายขึ้น สิ่งนี้เนี่ยคุณแค่สร้างเกมการรับรู้กับกฎแห่งแรงดึงดูดครับ จริงๆเนี่ยมันก็มีมูลค่าเท่ากับที่คุณจะไปนั่นแหละแล้วก็จะซื้อ เพียงแต่ว่าคุณแค่เปลี่ยนเกมไม่ให้สมองเนี่ยรู้สึกว่ามันยากลำบาก เพราะว่าหากคุณเนี่ยเห็นตัวเลขศูนย์เนี่ยเยอะๆนะครับ100 ล้าน 10 ล้าน 1 ล้านบาท มันดูหนักมากๆ แต่พอเปลี่ยนใหม่เป็นสถานที่เที่ยว โรงแรม บ้าน หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการ มันก็จะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้น สรุปก็คือเราเนี่ยกำลังหลอกสมองเนี่ยให้สามารถรับรู้อีกแบบหนึ่งทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันก็มีมูลค่าเท่ากันหรือว่าใกล้เคียงกัน เมื่อคุณทำให้เลขศูนย์เนี่ยที่เป็นจำนวนมหาศาลเนี่ยมันลดเล็กลงเหลือเพียงแค่จำนวนเล็กน้อย มันก็จะง่ายมากสำหรับคุณในการดึงดูดเงินก้อนนั้นได้อย่างรวดเร็ว วิธีการฝึกต่อมาก็คือนำแบงก์ของคุณเนี่ยใส่กระเป๋าเงิน เช่นแบงค์ร้อย 500หรือว่า 1,000 ตามสะดวก คุณอาจจะใส่เข้าไป 5 แบงค์ 10 แบงค์ก็ได้ แต่อย่างน้อยเกิน 5 แบงค์ขึ้นไป และเงินก้อนนี้จะไม่ใช้เลยในกระเป๋าสตางค์ ถ้ามีเงินที่จำเป็นต้องใช้จ่าย ก็แยกอีกฝั่งหนึ่งของกระเป๋าสตางค์ และที่สำคัญคุณจะฝึกนับเงินทุกวัน จนดูเริ่มเป็นปกติสำหรับคุณที่จะมองเห็นเงินมากมายทุกวัน เมื่อคุณฝึกสร้างการรับรู้แบบนี้แล้ว เวลาที่คุณเนี่ยจะต้องไปดึงดูดเงินก้อนใหญ่ หรือว่ารับเงินก้อนใหญ่ โอกาสใหญ่ๆ คุณจะกล้ารับมากขึ้น เงินก้อนใหญ่จะไม่ดูยากสำหรับคุณอีกต่อไป เมื่อคุณเนี่ยทำสิ่งนี้นานมากขึ้น คุณอาจจะเพิ่มจำนวนเงินที่มากขึ้นก็ได้ สมมติว่าคุณเคยใส่ 5 แบงค์นะครับ คุณอาจจะใส่เป็น 10 แบงค์ก็ได้ 20 แบงค์ก็ได้ อาจจะเป็นแบงค์ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อสร้างความรู้สึกที่ร่ำรวยมากขึ้น เมื่อคุณเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินมากขึ้น คุณยิ่งเห็นเงินมากขึ้น คุณเนี่ยยิ่งคุ้นชินกับการมีเงินมากขึ้น คุณจะรู้สึกร่ำรวยมากขึ้นครับ อย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา และถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมีเงินในกระเป๋าสตางค์ มันก็จะดึงดูดเงินมากขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสามารถเพิ่มจำนวนแบงค์ได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องกังวลในการเพิ่มเป้าหมายทางการเงินใส่กระเป๋าสตางค์ของคุณ สักระยะหนึ่งเนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกว่าการมีเงินเยอะเนี่ยเป็นเรื่องปกติสำหรับฉัน ฉันคุ้นชินกับความร่ำรวยอยู่แล้ว และต่อมาครับคุณก็สร้างเกณฑ์มาตรฐานใหม่สำหรับตัวเอง ที่จะสร้างเงินจำนวนมหาศาล และจำนวนเงินเนี่ยที่คุณเนี่ยปรับให้ดูเหมือนเล็กลง นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยสร้างการรับรู้ความรู้สึกผ่านเงินในกระเป๋าสตางค์ของคุณ เพิ่มเงินให้มากขึ้นในกระเป๋าสตางค์ของคุณ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้รู้สึกว่าไอ้เงินก้อนใหญ่ที่คุณอยากจะดึงดูดเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เกินไป มันดูเล็กลงเลย หรือว่าใกล้เคียงมากที่สุด เพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ยมันจะไปดึงดูดสิ่งนั้นง่ายขึ้นนะครับ คุณแค่ฝึกการรับรู้ในเรื่องของเงินนะครับที่คุณต้องการดึงดูดมาเนี่ยให้มันดูเหมือนเล็กลงเท่านั้นเอง จากการที่คุณเนี่ยมีเงินในกระเป๋าสตางค์และสร้างการรับรู้ในการร่ำรวยทุกวัน ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายมากที่คุณเนี่ยจะดึงดูดเงินได้อย่างรวดเร็ว และรู้สึกว่ามันง่ายคือไม่ได้ยากลำบาก เพราะว่าหากคุณเนี่ยรู้สึกว่ายากลำบาก สมองเนี่ยก็จะไม่ดึงดูดสิ่งนั้น เพราะสมองเนี่ยไม่ชอบใช้พลังงาน ไม่ชอบอะไรยากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ความรู้สึกนี้ แปลงเงินก้อนใหญ่ให้กลายเป็นเงินก้อนเล็ก จากแค่ความรู้สึกเท่านั้นนะครับ ทันทีที่คุณคุ้นชินกับการมีเงินเยอะๆในกระเป๋าสตางค์ของคุณ สิ่งนี้เองจะสร้างความรู้สึกบ่อยๆ ย้ำๆ ซ้ำๆ จนเกิดโมเมนตัมไปสู่การดึงดูดเงินจำนวนที่มากขึ้น มากขึ้น และเร็วมากขึ้น โดยสรุปแล้วนะครับ การที่คุณจะดึงดูดเงินได้มากขึ้น เพียงแค่สร้างการรับรู้ความรู้สึกเกี่ยวกับเงิน ในการคุ้นชินกับความร่ำรวยให้มากขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ